สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลวิศรา สะอุด รหัส 67301040025
สวัสดีครับ ผมนายเทวา ทรัพย์เจริญ รหัส 67301040032
วันนี้จะนำเสนอเกี่ยวกับ Ladder Diagram ระบบของไฟจราจรตามนี้ค่ะ กำหนด Input Switch Start แทนด้วย x0 และ Stop แทนด้วย s1 ไฟแดงแทนด้วย y1 ไฟเหลืองแทนด้วย y2 และไฟเขียวแทนด้วย y3 เมื่อกดสวิตช์สตาร์ทไฟแดงจะทำงาน 8 วิ พอครบ 8 วิก็จะหยุดทำงาน และไฟเขียวก็จะทำงานต่ออีก 5 วินาที เมื่อครบ 5 วินาที ไฟเขียวหยุดทำงาน และไฟเหลืองก็ทำงานต่ออีก 3 วินาที เมื่อครบ 3 วินาทีก็จะวนลูปไปติดไฟแดงเหมือนเดิม ก็จะวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะกดปุ่ม stop ไฟทั้ง 3 จะหยุดทำงานพร้อมกัน ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบ